สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่อง ย้ำตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งของเงินเลขมีที่มา
เซียนหนองบัวลำภูค่ะ
เช่นน้องบัวลำพูครับพี่น้อง
ก็คือโทรไปถามเราค่ะว่าหลังจากที่เราจัดลอตเตอรี่ไปแล้ว
เออ
เราฝันดีบ่หรือว่าจังไดหรือว่าเราได้หลายหน่อยได้หลายส่ำใดแล้วลอตเตอรี่เรามั่นใจส่ำใดหรือว่าแนวทางนี่มันจะไปบนหรือจะไปล่างเขากลับมาคุยกันกับเราค่ะท่านผู้ชม
เออ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมฝากกดติดตาม
แม่น
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
กำลังใจทางทีมงานน้ำในพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางล่างแขนแขนพี่น้อง
ค่ะ ล่างกะกันบนไว้นิดนึงค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆเนาะค่ะเนาะ
แมน
หมุนไปมันอาจจะไปเข้าทางนั้นกติว่าถ้ามันไปออกบนกติว่าแอดว่าคือว่าล่างอย่างเดียว แต่ว่าส่วนมากแล้วมาล่างค่ะ ส่วนมากค่ะส่วนมาก
เอาง่ายๆคือว่าพี่น้องซื้อ1,000สิเนาะ
แต่ปีใหม่มานี่แล้วว่าตั้งแต่ปีใหม่มาตั้งแต่เริ่มพศนี่นะว่าถ้าไปบนข้างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
7 วัดเดี๋ยวเขาก็ไปบนวัดเดียวพี่น้อง
ไปบนงวดหนึ่งค่ะนอกนั้นมาล่างหมดค่ะ เพราะว่าเขากับบ่รู้ว่าจะไปล่างไปบนเนาะกะกันไว้ค่ะใช้วิจารณญาณค่ะ
สี่ข้อเด่น
อันนี้สำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ
แมน
งวดที่ผ่านมาเซียนหนองบัวลำภูค่ะ หรือว่าเลขมีที่มาค่ะ
เรียกบ่งามดอกพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะ
เลขว่าสวยส่วนงวดนี้ค่ะกับว่าสวยขึ้นเราล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> ส่วนงวดนี้ค่ะสำหรับเซียนหนองบัวลำภูค่ะท่านผู้ชม
อืม
เลขมีที่มาเซียนหนองบัวลำภูค่ะมาที่12 13 54 57แต่ว่าชอบส่วนตัวของเราด้วยค่ะเด้อบ่แม่นเด่นในสูตรกับชอบส่วนตัวของเราคือ57ตัวที่บ่เด่นมันอาจจะมาได้ค่ะท่านผู้ชมไม่เด่นอาจจะมาได้ที่แอดจะมาบอกในมื้อนี้ก็คือสิพาถามข่าวเราค่ะท่านผู้ชม
อืม
ว่าเราจัดลอตเตอรี่น่ะเราก็ได้หลายส่ำใดแล้วมั่นใจส่ำใดเนาะค่ะเนาะหรือว่าเราจะเว้าจังใดว่าจังใดก็มาฟังกันค่ะท่านผู้ชม
เพิ่มเติมอีกบ่
แม่น
ฝันดีบ่
แม่นค่ะถ้าเก่าค่ะเราว่าเราฝันดีนี่เราไปจัดเพิ่มหลายเลยค่ะฝันงวดใดฝันบ่ค่อยจำบ่ได้แต่เราก็ผ่อนลงค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแจ้นหนองบัวลำภู
เจหวัดดี FC เจหวัดดีเจครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับรูปแบบแนวทาง ปล่อยมาเนาะจะเป็น1 1 3 1 2 1 3 5 4 5 7
ค่ะในชุดนี้ค่ะ
เป๊ะ
หนองบัวบ่มีขายแล้วเด้อค่ะ
ฮะ
หนองบัวเขาไม่ขายแล้วเลขสุดน่ะ
ไอ้ยะ
อ้าวแต่ว่า เจ้ได้ลอตเตอรี่ ไว้หลายบ่ค่ะ
เออ อัน757นี่ได้40กว่าใบอยู่
โอ
แต่ว่าตรงนั้นก็นิดๆหน่อยๆอย่างละห้าใบหนึ่ง
้
อ๋อ
อื
เอาเน้นๆนะสิ
ม
อ๋อ
57นี่ได้40กว่าใบ พี่น้อง
แม่น
FC
ก็ฟังแล้วเว้าแล้วค่ะเนาะ57นี่เป็นเลข ที่ชอบส่วนตัวมันบ่เจ้
แม่นมันอันชอบแล้วก็เป็นโตเน้น ที่เพิ่นอัน
อ๋อ
เน้นนะ
ที่เพิ่นเน้นมา
อ๋อเป็นเน้นมา
แม่น
ค่ะค่ะแสดงว่าตัว57เป็นตัวที่เพิ่นเน้นมาค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นตัวที่เราชอบ
ผม
เพิ่นเน้นมาในสูตรของเพิ่นเลยค่ะ
ยก ฝันบ่เจ็บอ่ะเนี่ย
ฝัน
อือบอกผมฝันให้ฟังหน่อย
อัน ไปซื้อแล้วล่ะแต่ก็บ่ได้เสี่ยงดอก
ครับ
เอาไว้ในกระเป๋าอันคือเก่าหั่นล่ะ
อ่าอ่า
มันเห็น นอนมานอนกลางคืนเลยฝันว่าไปงานจากงานหยัง เขาละหาข้าวมาให้กิน
อ่า
กินข้าวหั่น บ่มีลาบแต่ว่ามีต้มมีทอดเนื้อ มีหมากไม้หมากไหลอีหยังของหวานก็เต็มพาเขาหั่นล่ะ
อืม
ได้กินอยู่
อืม
แต่ว่ามันน่ะสิเข้าโตซื้อเน้นๆบ่57เนี่ย
ฝันว่าได้กินข้าว
ซื้อหลายๆแม่น
เขา เขาหาแนวกินมาให้กินบ่เจหรือว่าจังไดหรือว่า มีลาบบ่
เพิ่นหามาให้กิน
มีลาบบ่เจ
บ่
มีแต่ต้มติ
มีต้มมีทอดเนื้อจ้ะ
อืม
ทอดเนื้อหมูเนื้องัวจ้ะ
อืมอืม
ว่าของบ่มีลาบ
อืมฝันว่าได้กินบักอย่างคักเลยเหรอเจ
อืม
เอ้ยชนจกมาเต็มโต๊ะเนาะ
อืม
ได้กินก็สิบ่เข้าอยู่บ่เจ้
มันนี่อัน ฮะ
สิบ่เข้าอยู่บ่ค่ะ
ก็คิดว่าอยู่ดีล่ะ
อืม
ว่าเสียนชุมเพิ่นนั่นบอกเพิ่นเข้าไปเบิ่งในซ่องมื้อเช้านะ
อ่า
เพิ่นเรียนไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่มีขาย
อืม
แผงใดก็บ่มีเขาบ่ขาย
เกลี้ยงทุกแผง
แม่น
อืม
มีคน
อืม
เจ้ามือว่ามีคนมานั่นกวนเอาเบิดแล้วเลขซุมนั้น
อืม จะมือจนย่านเลยเจ
อืม แล้วอีกฝันหนึ่งของเจ้เลยค่ะ
เพิ่นเลยมาขอแบ่งอย่างไหวบ่ซั่นดอก
ฝันดีบ่เจหรือจังได
ฝันดีคือว่าฝันดีอยู่
อืม
มีคนเอาฮักเน่มฮักหยังมาให้จ้ะ
เออ
อืม
ห้างมิม
เงินนี่ก็เป็นเงิน50ตังค์สมัยเก่า
ครับ
ที่เขาเอาให้นะ
อืม
มันสิแม่นบ่คิดว่าแม่นอยู่ดิ
เงิน50ตังค์สมัยเก่า
แม่น
อืม ฟังว่าได้แล้วก็ฝันว่าได้กินห้างมีมห้างหยังอยู่เลยเจ๊
แม่น
โอ้ยมันไม่เข้าหรอกเจ๊เลขเนาะ
โอ้ยคิดว่าแม่นอยู่แล้ว
อืม
หาซื้อเลย
ฝันดีตลอดอยู่เนาะ
แม่นตะผัดซื้อมาตะผัดซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่มานี่ล่ะ ฝันเลยบ่ได้เสี่ยงเลยฝันฝันทุกคืนเลยล่ะ
อืม บ่ได้เสี่ยงแต่ฝันเองเลย
แม่น
อนุไออัตโนมัติเลย
แม่น
อืม หาโชคหาหมานเนาะเจ๊เนาะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง
ค่ะ
มันทางนั้นมีหาซื้อโลดทางนี้บ่มีแล้ว
อ่า
โอ้แสดงว่าทั้งหมดนี่อันฟ้าแล้ว
อ่าเป็นตะสู้สัญจรได้บ่ค่ะ
แม่นบ่ว่า ดำน้ำบนฟ้าบ่มีขาย
ไอ้ยะ จังเป็นจังเลยพี่น้อง
เจ๊ อ่าเป็นตาสู้สัญจรได้บ่ค่ะ
อันนี้ก็ คิดว่าสิได้
เออ มีบ่รอดอีกติ
เพราะว่าฝันดีอยู่แหม
อืม
อืมทุกงวดเจ๊ก็สิฝันดีแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้ว เสี่ยงบ่เสี่ยงก็สิฝันโลดถ้าได้ซื้อแล้วนะ
อืม เสียงบ่เสียงกับฝันโหลดเปอร์เซ็นต์แล้วว่าอัตโนมัติเลยพี่น้อง
แต่ว่าให้ได้ซื้อก่อนนี้ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้ฝัน ฝันก็ไร้สาระ
อืม ครับ หาโชคหาหมานเนาะเจ๊เนาะ
เลยคุ้มกันเขาได้หลายๆเขากับบ่ย่านคือกันเขาว่า
เออ
เขาก็หาซื้อริเบิดคือกันเขายังได้ ผู้ละ80 90ใบแล้ว
อืม
อื
แสดงว่า
มสะอ่อนนะคะ
ออกนอกพื้นที่เลยพี่น้องหาซื้อเบิดเลยพื้นที่ใกล้เคียงเนาะเจ๊เนาะ
จ้าแม่นล่ะ
เพราะว่าอยู่หันเขาบ่รับเลยเด้
อืม
อ่ะขอบคุณขอบคุณเจครับพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โชคข้ามหมาน
จ้า
อยู่โทรสอบถามเพิ่นพี่น้อง FC ว่าเพิ่นฝันบ่ซั่นเด้
อ่า
เพิ่นฝันดีดี
จังใดค่ะ
ฝันดีเลยเลย
จังใดก็ขอบคุณเจ๊หลายๆค่ะสำหรับ
อืม
การย้ำโค้งสุดท้ายหรือว่าย้ำว่ามันจะเป็นตะไปหรือบ่เป็นตะไป เจ๊นี่เราก็ฟันธงให้ว่าเป็นตะไปต่อค่ะท่านผู้ชม
อืม
จังใดก็ขอบคุณเจ๊หลายๆนะคะ
จ้า
โอ้แล้วฝันดี
แล้วว่า แล้วว่าเป็นตะสู้สัญจรได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็เป็นแนวทางนะคะท่านใดชื่นชอบก็จะค่อยหยิบจับท่านใดบ่ชอบก็มองผ่านได้คือเก่าล่ะค่ะเพราะว่า
เออ
เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดสิออกเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าท่านใดที่ชอบก็หยิบจับค่ะเพราะว่ามาแล้วงวดนี้ที่แอดลงนี่คืองวดที่4ค่ะ
อืม
เป็นงวดที่4อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่งวดที่3ที่แอดลงมาในงวดนี้งวดที่ 3งวดนี้เป็นงวดที่4ค่ะ
อ่า งวดวันที่1นี่แหละครับพี่น้อง FC ตัวนี้วันที่ 1 กันยา2567
แมนคืองวดที่ 4มาฮอด ค่ะ
รูปแบบแนวทาง 12 13 54 57
ค่ะ ค่ะ
อันฟ้าละพี่น้องชาวพุ่นหาบ่ได้แล้วว่าซั่นแล้วว่า
แล้วมาเราไปหาลอตเตอรี่พากันขี่รถหาลอตเตอรี่ค่ะ บ่มีแล้วค่ะสำหรับ4ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ขี่รถรอหาเลยว่าซั่นแล้วว่า
แม่น ค่ะ
แกกันเบิดบ้านพี่น้องไปหารอตัวนี้แล้วว่าซั่น
<laughs> แต่ว่าก็อยู่ที่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะเด้อเพราะว่า บ่มีเจตนาจะมาหลอกลวง คือนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC แคปหน้าจออีกรอบนะครับ
แม่นฝากไว้เป็นแนวทางค่ะ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจอได้พี่น้องได้รูปแบบแนวทาง ล่างส่วนหลายเพิ่นจะเน้นล่างพี่น้อง
แม่น
ล่างอย่างเดียวกันบนนิดหน่อย
แม่น
พี่น้อง FC ทุกท่าน
12 13 54 57
ฝากไว้
ตัวที่บ่เดตัวที่บ่วงอาจจะมาก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
มาเนี่ยบ่นอนเนาะ
แม่นบ่แม่นบ่นอนเพราะว่างวดที่ผ่านมาเราวงที่34เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันไปออกที่28ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าที่เพิ่นเด่นมันอาจจะบ่ออกมาเสมอไปค่ะ
พี่น้องมาตัวใดก็ลองไปจับหาเบิ่ง
แม่นค่ะ
เพราะว่า
ลอง
หาโชค
หยิบจับไว้ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
แม่น
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามๆครับ
ค่ะ